โอเคครับผม ทุกคนที่เห็นคลิปเนี้ยก็คงเห็นกันแล้วว่าวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ ใช่ครับผม ผมจะมาพูดถึง Duet Night Abyss เป็นเกมที่ผมผิดหวังครับผม โดยที่ต้องเท้าความก่อนว่าในวันนี้เป็นคำพูดของมุมมองคนที่เล่นเกม Warframe มาทั้งหมด พันห้าร้อย กว่าชั่วโมงตามที่ขึ้นตามรูปเลยนะครับ เลยจะเป็นการตัดสินเกมโดยมีความ bias เป็นการส่วนตัว เพราะอย่างแรกเลยผมคาดหวังกับเกมนี้ไว้ ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเปรียบเทียบที่แฟร์เพราะชัดเจนมากๆว่า Duet Night Abyss นั้นต้องการที่จะเป็นคู่แข่งทางการตลาดของตัวของเกม Warframe แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดทุกคนก็จะสงสัยว่าอ่ะมันเป็นคู่แข่งอะไรยังไง เดี๋ยวหลังจากที่คนดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆทุกคนจะเข้าใจเองว่าอะไรที่ทำให้สองเกมนี้เป็นคู่แข่งกันนะครับ เริ่มต้นอย่างแรกเลย ข้อที่หนึ่ง ข้อสิ่งที่ผมผิดหวังที่สุดของ Duet Night Abyss หลักๆเลยคือ gameplay ครับ ในด้านของ gameplay นั้นสิ่งที่ผมคาดหวังไว้คิดว่าจะเป็นเกม Third Person Shooting Loot Shooter หรือก็คือ Warframe มาแหละครับที่สิ่งที่ผมคาดหวังแต่เขากลับให้ประสบการณ์แบบนั้นให้กับผมมาได้ไม่ดีพอ เพราะการต่อสู้กับ monster ต่างๆที่อยู่ใน map อยู่ในเกม มันให้ความรู้สึกที่ว่ามอนไม่ค่อยทำอะไรเราสักเท่าไหร่ เหมือนเป็นเกมมูโซที่วิ่งออกมาเพื่อให้เรามาฟันเล่นให้ฆ่าเล่น โอเคแหละในตอนนี้เลเวลยังน้อยอยู่ แต่ความกดดันในการเล่นและความยากในการเล่นของผมที่ผมได้รับมาในการเล่นของผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่ตื่นเต้น ยังไม่รู้สึกกดดันพอแล้วกันและสิ่งที่ผมไม่ชอบหลักๆ คือการยิงและการตี ตีระยะประชิดเกมนี้คลิกซ้ายในการตี โอเค มันดูปกติ จนกระทั่งคลิกขวาเพื่อยิง
Filthoids are coming.
เอาไม่
Stay close.
ฮะ
If necessary, give out the secret signals.
เชี่ยระบบ แปลกมากคลิกขวาเพื่อยิงปืน
We made them up earlier so as not to alert the Filthoids up the mountain, remember?
คลิกซ้ายเพื่อฟัน อ๋อ โอเคโอเคโอเคผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะใช้
Yes.
control แบบนี้ มันเป็นการ control ที่มันไม่เข้า เพราะปกติแล้วเกมแนวนี้มันควรที่จะมีสิ่งที่เรียกว่า aim down sight หรือคือการเล็งยิงปืนในการยิง แล้วในด้าน gameplay นั้นยังมีปัญหาอีกเรื่องคือการเคลื่อนที่ของตัวละคร ผมรู้สึกว่าการเคลื่อนที่ของตัวละครนั้น มันดูแข็งแล้วมันดูไม่ค่อยลื่นไหลในการเล่นสักเท่าไหร่ จากความลื่นไหลที่ผมได้รับมาจาก Warframe ในการเล่นคือในตัวของ Warframe นั้นไม่ได้perfect ก็มีความรู้สึกแปลกๆในการเคลื่อนที่บ้างในบางกรณี แต่ถ้าเกิดเทียบกันแล้วผมให้ว่า Warframe นั้นเล่นได้ลื่นไหลมากกว่า ข้อต่อไปนะครับผมที่ผมรู้สึกว่าไม่ชอบเลยคือการบิวผมรู้สึกได้เลยว่าการบิวตัวละครในปัจจุบัน ผมอาจจะยังเล่นได้ไม่ไกล แต่แค่ mod ที่ drop มาให้ใช้ ผมก็รู้สึกได้เลยว่าการเพิ่ม stat หรือว่าการบิวอะไรต่างๆ ยังไม่มากมายพอสำหรับตัวละคร โอเคแหละครับ ในปัจจุบันในตัวของอาวุธนั้นจะมีสิ่งที่เป็น stance อยู่ก็คือการ์ดสีทองที่พอใช้แล้วอาวุธจะเปลี่ยนท่าทางการโจมตี ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่โอเคครับ เพราะว่าอาวุธแต่ละอันน่าจะมี stance เป็นของตัวเอง เจ๊ไปคล้ายคลึงกับ Warframe เหมือนกันที่จะมีระบบ stance คล้ายๆกัน ซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในเกมนี้มากๆคือ ระบบอาวุธระยะประชิดฟันได้สะใจและค่อนข้างดีเลยอาวุธระยะประชิด แต่กลับกันพอเป็นปืนผมให้ความรู้สึกมันไม่หนักแน่น มันไม่ impact ในการยิงแต่ละครั้งมันเหมือน บี บี gun นะครับ แล้ว ข้อเสียของการบิวคืออะไร ตัวละครในปัจจุบันมี skill แค่สอง skill ในทุกตัวละคร พอมีสอง skill สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มันทำให้ความหลากหลายในการเล่นตัวละครหนึ่งตัวมันลดน้อยลง เดี๋ยวผมยกตัวอย่างง่ายๆ เป็นตัวละครที่เปรียบเทียบได้อย่างตรงไปตรงมาแล้วกันครับผม เพราะมันตัว Poster Boy Poster Girl ก็คือ Excalibur และตัวของ Burly นะครับผม ตัวของ Burly นั้น ulti จะเหมือนกับ Excalibur เป๊ะๆเลยครับผม คือการเปลี่ยนดาบเป็นโหมดดาบฟันคลื่นพลัง และตัวของ skill ธรรมดาของ Burly จะเป็นการ dash ไปฟันข้างหน้า ซึ่งมันจะเป็นตรงกับ Excalibur skill หนึ่งและแค่ skill สี่ ตัวของ Excalibur ครับ skill หนึ่งจะเป็นการ dash ไปฟันข้างหน้า skill สองบอดศัตรูรอบๆข้าง skill สามจะเป็นปักดาบลงพื้นแล้วปล่อยหอกออกไปรอบๆตัว ulti ก็จะเป็นดาบคลื่นพลังงานเหมือนกับตัวของเบอร์รี่นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าความหลากหลายของ skill นั้นค่อนข้างแตกต่างกัน ซึ่งเนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกว่าพอตัวละครมี skill แค่สอง skill มันทำให้ความหลากหลายหายไปในเกมแนวนี้นะครับผม แล้วข้อต่อไปคือผมรู้สึกว่า skill ตัวละครหลาย ๆ ตัวนั้น คล้ายหรือก๊อปมาได้เลยเรียกใช้คำนี้ก็ได้เลยก๊อปมาเลยก็ยังได้ มาจากตัวของเกมหลาย ๆ เกมนะครับ แต่หลัก ๆ คือ Warframe เนี่ยแหละเราจะรู้เลยว่าเขาเอามาเป๊ะมาก ๆ นะครับผมหลาย ๆ ตัวละครไม่ทุกตัว แต่หลาย ๆ ตัวละครค่อนข้างเป๊ะมาก ๆ นะครับ แล้วสิ่งต่อไปที่ผมรู้สึกว่ามันดู cheap คือรู้เลยว่าเขา rush ในการเปลี่ยนเกมตัวเองจากการที่เกมกาชาเปลี่ยนมาเป็นเกมที่ไม่ต้องเติมกาชา ผมรู้สึกเลยเลยว่าอาวุธบางอย่าง ตัวละครบางตัวเคยเป็น สี่ ดาวหรือ ห้า ดาวมาก่อน โดยที่เราแค่ดูครับไม่ต้องไปดูใน beta เราแค่ดูจาก gameplay หรือ skill ตัวละครเราก็รู้เลยว่าตัวละครตัวไหนเป็น สี่ หรือ ห้า ดาวมาก่อน ผมพูดในเชิงของแอนิเมชันนะครับผมไม่ใช่ความเก่งของตัวละคร ผมพูดไว้ก่อนเผื่อมีคนเข้าใจผิดนะครับผม ในท้ายที่สุดแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมคิดอะไรแล้วผมก็พูดเลยนะครับ ไม่มีสคริปต์เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะมีอะไรที่ตกหล่นไปบ้าง แต่นี่คือรวมๆความรู้สึกของผมแล้วกัน ผมไม่ได้ anti เกมนี้ ผมไม่ได้เกลียดเกมนี้ ผมอยากให้เกมนี้ดี อยากให้เกมนี้สนุกเพราะผมเองก็อยากได้เกมใหม่ๆ มาเพิ่มในคลังเกมที่ผมอยากที่จะเล่น แต่ในปัจจุบันมันยังให้ความสนุกกับผมได้ไม่มากพอ ผมก็คาดหวังว่าในครั้งหน้าๆหรือในอัปเดตหน้าๆของเกมนี้จะพัฒนาทำให้เกมนี้ดีมากขึ้นกว่าเดิมครับผม แล้วถ้าที่สังเกตกันผมจะพูดแค่เรื่องของ gameplay เป็นหลักนะครับผมในคลิปนี้ไม่ได้พูดถึง mechanic อื่นๆอย่างพวกการฟาร์มหรือการอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะผมรู้สึกว่านั้นเป็นเรื่องที่มันแก้ไขได้ แต่ตัว core gameplay ของมันต่างหากที่เป็นตัวตัดสินว่าเกมมันจะดีไม่ดี เรื่องดีไซน์ตัวละครเรื่องเนื้อเรื่องมันพัฒนากันได้ แต่ core gameplay เป็นอย่างนี้มาแล้วมันพัฒนาค่อนข้างยาก แต่ก็รอชมผมอาจจะกลับคำพูดแล้วผมก็กลายเป็นเกมที่ผมชอบก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเขาพัฒนาแล้วทำให้มันดีพอ พิสูจน์ว่าเกมเขาดีพอจริง ๆ ก็ในท้ายที่สุดนะครับ อันนี้ขอขายเกมที่ตัวเองเล่นแล้วกัน ถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมแนวเดียวกันกับ Duet Night นะครับ มีเกมไหนแนะนำอีกไหม ถ้าเกิดอยากให้เป็นเกมมือถือด้วย ผมก็แนะนำว่าจะเป็น Warframe กับตัวของ Destiny Rising นะครับ ซึ่ง Destiny Rising ผมไม่ได้เล่น แต่เห็นคนรีวิวกันก็รู้สึกว่าค่อนข้างดีเลยครับผม แต่ผมก็เข้าใจแหละว่าหลายๆคนอยากเล่นเกมนี้เพราะมันเป็น เกมอนิเมะอะเนาะซึ่งถ้าเกิดในตลาดตอนนี้ผมรู้สึกว่าไม่น่าจะมีเกมไหนที่เป็นแบบนี้นะครับอนิเมะ looter shooter แบบนี้น่าจะเป็นมีแค่เกมนี้เกมเดียวที่เป็นในรูปแบบนี้นะครับผมโอเคครับผมก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้กันจนจบนะครับผมสำหรับคลิปหน้าๆอาจจะเป็นอะไรยังไงก็รอติดตามก็ได้นะครับวันนี้ขอแค่มาบ่นตามภาษาคนเล่นเกมนะครับผม โอเคครับ